มาแล้ว ลูกผู้ชายพันธุ์ดีฮีโร่ฮีโร่
นี่เจ้าของห้องชื่อชื่อวินนะครับผมวิน
ทำไม
วินใจดีมากนะครับผมให้พวกเราเข้ามาทำงานกัน ยามดึกดื่นค่ำคืนนะ
นี่เรียกว่าทำงานเหรอ
โคตรเปื่อยเลยครับ
คือถ้าเพลงสองเพลงนี้เสร็จถ้าไม่พูดถึงวินก็ได้
อ่าก็ได้ครับไม่เป็นไรวินวินไม่ได้ว่าอะไรอยู่แล้ววินก็ชิลอยู่แล้ว เออ
Although อ่านว่าอะไร อ่ะเมื่อกี้เมื่อกี้หา
อ่า
หาแบบว่าได้ศัพท์ใหม่มากำลังแก้ไวยากรณ์กันอยู่
อ่า
แล้วแบบว่า ต้องแก้เป็นคำนี้ ซึ่ง ซึ่ง
ยังไงเพื่อน
ก็เลยมาหาคำอ่านใน Google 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 เนี่ย
อ่า ได้ความไหม
ตอนแรกฟังเครื่องเครื่องกู อ่าลองฟังอ่านว่าอะไร
ไหนขอดูตัวตัวนี่หน่อยตัว
อ่า
ตัวอะไรวะ
มันพิมพ์ว่าอะไรตัวหนังสือตัวหนังสือ
ตัวหนังสือมันอะ
อ่ะ
อ่า อ่า
แม้ว่าเธอ
มันมันพูดว่าไงลองกดดิ โอ้ตาย
อืม
โอ้ตาย
<laughs>
ห้องตาย
แล้วดูแล้วดู
ห้องตาย
คำคำนี้นะคำนี้
อ่าอ่า
อ่านว่า
อ้าวไอ้เหี้ย แล้วเครื่องเนี่ย
มึงอ่านท่าไหนอะไรอย่างเงี้ย
อ่าเครื่องนี้เครื่องนี้
ไอ้ป๊าก็เลยลองช่วยลองกดเครื่องนี้อ่ะ
อืม
โปรแกรมเดียวกันนะ
นี่อันบนอันบนอันบน
บนบนไหนวะอ๋อนี่นี่
อ่า
เออ แต่กูกดคนละปุ่มกันวะ
เออ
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 อ่ามึงลองกดตัวบนบ้างนะ
ตัวบนมันก็ไทยดิ
แม้ว่า
นี่
แม้ว่า
เสียงนุ่มเลยโกโกโกะเนี่ย
แม้ว่าเสกโลโซไอสัตว์เอ้ยแม้ว่าเธอ ไอสัตว์
เสียงนุ่มเลย
ไหนลองกีตาร์ที่ที่เพลงที่แกะมาเพลงที่แกะมาเพลงเพลง
เพลงที่แกะมา
โอ้โหย
เพลงนี้ต้องมีผู้หญิงร้องนะ
อ่าใช่
ต้องผมยาวไม่ได้เลยต้องแบบ
ต้องผมสั้น
ต้องสั้น
จริงเหรอ
ดัดฟันหน่อยดัดฟันหน่อย
คนกรุงเทพร้องไม่ได้ด้วยเพลงเนี้ย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
โอ้โห
ต้องเป็นครูต้องเป็น
ได้ข่าว
ครูโอ้ย
ครูด้วย
ได้ข่าวว่า
ครูด้วยครูด้วย
นักร้องเขาผมยาวใช่เหรอ
เออ
เมื่อไหร่เช่าหอมึงอะ
เออ เนี่ยเร็วๆนี้แล้วล่ะ ผมนี่ตัวมิกเลยบอกให้
กด
ป๊าป๊าลองใช้นะ
อัดอัดกดปุ่มนี้นะปุ่มตัว R
เฮ้ยปาร์คปาร์คปาร์คไม่เอาดิปาร์คไม่ยุ่งเลยปาร์คไม่ยุ่งเลย
ตัว R เนี่ย
เฮ้ยดูแล้วอ้าวมันต้องเลื่อนก่อนป่ะ
กดได้เลย
อ่ะ
ปุ่มเนี่ย
เฮ้ยปาร์คเฮ้ย อ่ะนะ
อ่า ยู โอเค พอพอพอหยุดหยุดหยุด
กดกดตรงไหนวะ กดตรงไหนวะกดอยู่กดตรงไหน อ๋ออ๋อเนี่ย
มามาตั้งแต่กี่โมง
เอ่อมาตั้งแต่สองทุ่มครับ
ตอนนี้
ตอนนี้หกโมงเช้าแล้วครับ ผมเพิ่งตื่นครับผมไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลยครับ
โอ้ ทรหดทรหด
นู่นไอ้เหี้ยนั่นทำครับ
ไปก่อนละเฮ้ยเดี๋ยว
เออเห็นไหมมันยังทำไม่เลิกเลยเห็นไหม
คือถ้าวันนี้ไม่ได้เตอร์
อ่า
ก็ไม่เป็นไร
ก็ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
ถ้าพี่ไม่ได้หมอนเนี่ยเดี๋ยวพี่ไม่ได้นอน
เออ ไม่ได้นอน
กูยังไม่ได้นอนเลยเนี่ย คนเดียวเลย
เออเมื่อไหร่เดี๋ยวพี่ขับรถใช่ไหม
เออ
เออพี่มานอนบนรถเอา
นี่ถ้าไม่ได้วินเนี่ยแย่เลย
เออใช่
เออ
คิดดีมันสบาย
ถ้ากูไม่ได้วินเนี่ยแย่เลยกูเนี่ย
โอ้ยมีพระคุณมากเลย
ทำไม
อโลฮาเลย